ว่าเรียนจบไหมเขาก็พูดไปเลยว่าไม่รู้รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษ
อ่า
7 ปีแค่นั้นเอง
อ่า
ใช่แล้วมันก็เลยแบบ พอคนไปเหมือนแบบไปหารูปไปหาอะไรเยอะแพทเองก็แบบคือใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากพออย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุข เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรก็อยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแหละไม่ได้มีปัญหาอะไร
ความ
อย่าง
สรุป
สนิทสนม
คนที่เปิดออกมามันตรงบ้างไหมคะ
สถานะกับคนนี้คือใคร
แพทไม่ได้อ่านเลยจริงๆ
เออ
คือเรา รู้สึกว่า โปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อะเท่าที่เราคุยกันมา1 ปีเราไม่ได้ถามเรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมา7 ปีแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นเลย
อืม
แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล
อืม
แพทเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหนแค่รู้ว่าอะพอคุยกันไปคุยมาเขาช่วย support เราเรื่องงานเป็น back ให้เราในหลายๆเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีนึงเนี่ยแหละ
อ่า
สรุปตอนนี้เป็นถือว่าเป็นแฟนใหม่ของ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือแพทไม่ได้ให้สถานะแพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอ่ะให้เขาเดินออกจากเราได้เลยถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยแพทไม่เอา
อืม
แพทอยากได้คนคุยที่ support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเองแต่ว่าจะให้แพทมาลงรายละเอียดมาลงภาพคู่หรือพยายามพูดอะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
เออ
แต่ก็
ซึ่งอันนี้
แบบนี้เหมือน
ถือว่า
แพทคุยกับเขาแล้วชัดเจนใช่
แสดงว่า
อ๋อชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ไหมคะ
เหมือนแสดงว่าฝั่งนู้นแบบเขาค่อนข้างแบบอยากจะบอกไหมว่าเราคือแฟนแพทอะไร
จริงๆเขาไม่ได้คาดหวังคือตอนแรกการคุยอ่ะเขาคงคาดหวังว่ามันจะพัฒนาแต่ตัวเราเป็นคนบอกเองว่าโอเคไม่ต้องคาดหวัง
อืม
ถ้าตราบใดที่มีความคาดหวังคุณผิดหวังแน่นอน
อ่า
ฉะนั้นถ้าอยู่ ในแบบนี้ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะ
อืม
ถึงวันหนึ่งถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่ถ้าการคุยกันแล้วรู้สึกว่าต้องการสถานะเดี๋ยวนี้ ให้เลิกคุยกับเราได้เลย
อืม
ให้เลิกเลย
แต่ในไอจีเขาก็ลงภาพ แล้วตอนนี้เรียกว่าแพทโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
เราอนุญาตค่ะรูปเดียว จริงๆอ่ะการลงรูปนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเกิดแพทไม่พลาดลงหน้าเขาเยอะไปหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อันนี้คือพูดเลยคือไม่มี
ใช้ว่าพลาดเลย
พลาดเลยเพราะจริงๆอ่ะ
โป๊ะโป๊ะ
ไม่มีใครรู้จักไอจีเขาอยู่แล้ว
อ่า
แพทไม่เคยพูดชื่อเขาไม่เคยลงรูปอยู่แล้วปัญหาคือวันนั้นที่เราอนุญาตให้เขาลงอ่ะ
อ่าอ่า
ปัญหาเลยคือเราไม่คิดว่าจะมีคนรู้ไอจีเขา
นาตาชาไงนาตาชาเก่ง
ตาชาโรมานอฟไง
เออ
ส่วนเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองว่า ดูมาตั้งหลายรูป คุณพลาดรูปที่3ได้ยังไง
เรียกว่าโป๊ะ
อ่
เออ
แพทเรียกว่าโป๊ะไหมเรียก
า
ตามัน
ว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะเรียกว่าโป๊ะไหม
ลงไปแล้วมารู้ตัวตอนเช้า
เออ
อวยพรอะไรกันคะ
อ่า
อ่า
อ้อ เห็นเยอะไปหน่อย
แพทจ๋าแล้วตอนนี้สรุปหนูโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
คือจริงๆอ่ะทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทจะโสดหรือไม่โสด
อ่า
เพราะในระหว่างทางอ่ะแพทมีคนคุยตลอด
อ่า
อันนี้แพทพูดจริงๆแล้วทำไมต้องมาให้แพทต้องพูดสถานะตัวเองตลอดเวลา
อ่า
อ่า
คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่ไหน เพราะฉะนั้นอ่ะแพทก็เลยบอกว่าโอเค คนนี้จะไปแบบนิ่งๆเนิบๆ
เออ แสดงว่า
การ
คนเนี้ยคือไม่ใช่แฟนในอนาคตแน่ๆมันเออแล้วมัน
แพทยังไม่รู้เลย ถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้ไปจนเรา40เนี้ย จนเราแบบโอเค หันไปแล้วยังเจอเขาอยู่อ่ะเราก็เขาอาจจะใช่
การที่ไม่เปิดตัวมาเกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมาด้วยไหมเพราะว่ามันพอเปิดตัวปุ๊บแล้วมันก็
แต่ข่าว
หนึ่งเลยเกี่ยวกับตัวเราและตัวเขา
อาจจะสะดุดเร็ว
อืม
เรายังมีความรู้สึกถึงเรื่องอายุอยู่อันนี้ติดที่เราเองแพทมองว่า14 ปียังไงก็ยัง
ยังห่าง
ห่างไป
ไป
ในระหว่างที่เขายังไม่เคยเจออะไรในโลกล่านภาลัยเลยแต่เราอะผ่านมาหมดแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณไม่ไปใช้ชีวิตวะ
เออ
เรายังมีอันนี้อยู่ในหัวเราอยู่ว่า คุณไปใช้ชีวิตได้อีกเยอะเลย ในระหว่างที่ผม14อ่ะคุณเพิ่งอุแวเองครับ
อ่า
คุณไปใช้ชีวิตก่อนไหมแต่ถ้าวันหนึ่งเขายังยืนยัน ว่าไม่ครับ ผมจะ support คุณไปเรื่อยๆเขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้
อย่างข่าวตอนนี้มันไปไกลว่าเขาเปิดตัวเป็นแฟนใหม่เราตัวเขาเองมันมี feedback มาถึงตัวเขาอย่างไรบ้างคะ
อยู่ในจุดเดิมไม่ได้มั่นคงที่สุด
อ่า
แค่นั้นพอใครจะพูดอะไรยังไงคือให้อยู่ในจุดเดิมและไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไรแพทขอแค่นี้
แต่ตอนนี้คือแพทก็คุยอยู่กับคนนี้คนเดียวป่ะคะ
คนเดียวเพราะว่า คนอื่นยืนระยะไม่ได้
อ่า
คนอื่นเขาก็ต้องการเยอะเราให้ไม่ได้แล้วก็ ให้เขาไปป้ายอื่น
อืม
ใช่ป่ะใครยืนระยะกับเราได้เข้าใจเรามากที่สุดเราก็จะคุยกับคนนั้นนานที่สุด
แล้วมันมีระยะเวลาคิดไหมว่าถ้าสมมติเขาผ่านตรงนี้ไปได้กี่ปีอาจจะขึ้นเลื่อนขั้นเป็นแฟนก็ได้นะแบบ
อันนี้เป็นคำถามมากในตัวแพทนะ แพทเชื่อว่าเขาก็มีคำถามแต่แพทก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันต้องกี่ปีวะแพท นี่ปีนึงยังไม่พออีกเหรอบอกยัง เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายัง มองข้ามไม่ได้ไง
อืม
ถ้าวันไหนเรามองข้ามเรื่องตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นไปได้
โอเค
อินเตอร์ถ่ายรูปสวย
แพทถ่ายรูปก่อนนะลูก
มันสุดจะปังแม่จ๋าหนึ่งสองสามเออเลิศ
มาไวไปไว